ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด เริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์ค่ะซึ่งสัปดาห์นี้นะคะยังคงเกาะติดเทศกาลรับปริญญาอีกเช่นเคย
ครับ ครับ
แล้ววันนี้นะคะของ gadget ก็จะดูเป็นแบบว่าเรโทรดูมีอะไรนิดนึง
อืม
ชิ้นแรกนี้นะคะเป็นหูฟังที่ชื่อว่าไอเมโกะค่ะ
ครับ
ค่ะ
หูฟังที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นหนังค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความนุ่มสบายเวลาสวมใส่
ค่ะ
แล้วก็สวมใส่ได้นานไม่เจ็บหูด้วย
อืม
เฮ้ยสุดยอดอ่ะเออ
เก๋เลิศเนาะจริง ๆเอาไปเป็น prop เนี่ยเวลาแบบแต่งตัวดูแบบดูร็อกร็อกอะ
ร็อกร็อกอ่ะไม่แล้วคือทั้งหูฟังอ่ะดีไซน์ของเขาคือรายละเอียด
ครับ
เท่มากอะสวยจริง
มีเก็บรายละเอียดหมดเลยนะสวยทุกมุมเลยอ่ะ
อืม
เลิศอะสุดๆอะ
ครับ
มาสู่ชิ้นที่ 2 ของเรานี่นะคะ นี่ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือไมโครโฟนธรรมดาทั่วไปแต่อัน
ครับ
ค่ะ
นี้ให้มันดูมีอะไรนิดนึง
ครับ
อันนี้เนี่ยก็เป็นไมโครโฟนสำหรับคนชอบแชท
อืม
ชอบแบบร้องเพลง ชอบอัปโหลดขึ้น
ครับ
YouTube ตัวปลั๊กของตัวไมโครโฟนนี้ก็สามารถเสียบตรงช่องรูไมค์ตรงคอมพิวเตอร์ของเราทั่วไปได้นะคะ
ค่ะ
และที่เก๋ไปกว่านั้นนะคะ ไมโครโฟนอันนี้เนี่ยเป็นแบบ 2.5 driver high quality surround
อืม
หมายความว่าเพราะ
จะร้องอะไรมาก็แบบลูกคอ18ชั้นขึ้นมาทันที
ครับ ครับ
ถูกก็จะได้เลย นี่คือของสองสิ่งสไตล์เรโทรที่เรามาอัปเดตในวันนี้
เก๋ อ่ะ อย่างที่พี่บีบอกไปนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงเทศกาลรับปริญญาเพราะฉะนั้นค่ะ display ด้านหลังของเรานะคะก็จะเป็นของขวัญเยอะแยะมากมายเลยที่คุณสามารถเลือกสรรไปให้เพื่อนๆบัณฑิตที่เรียนจบได้นะคะมีทั้งตุ๊กตาเก๋ไก๋นี่ไงเป็นแบบป้ายถือเก
ครับ อืม
ครับ มีหมดเลย
๋ๆจบสวยจุงเบยอย่างนี้เขา
prop เพิบมีทุกสิ่ง
in trend มากเลยนะ
จริง
คำคมเนาะ
บีเทรน in trend สุดๆอ่ะ
<laughs> ใช่
จริงๆ อันนี้คือเรื่องจริงและขอบอกนะคะว่าที่อยู่ในรายการของเราเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะดูแบบเต็มตาแล้วไปเลือกด้วยตัวเองเลยนะคะ
ครับ
ไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีงาน B-Trend Congratulations Class of 2013 ไปได้ที่
ค่ะ
B-Trend The Mall ทุกสาขา Emporium และ Paragon Department Store ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 สิงหาคมนี้ค่ะ
ครับ
และสำหรับขบวนปอมปอม B Trend Congratulations นะคะ เรายังคงไปร่วมยินดีกับบัณฑิตในทุกๆ มหาวิทยาลัยกันอยู่นะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะไปเจอกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
ครับ
มหาวิทยาลัยต่อไปคือมเกษตรนั่นเอง
บอกได้เลยนะคะว่าขบวนของเราเนี่ยไม่ได้ไปสร้างแค่ความสนุกสนานอย่างเดียวเพราะว่าเรามีทั้งน้ำเย็นๆ
ครับ
ใช่
มีพัดไปให้มีไอศครีมอร่อยๆ
ใช่
แล้วก็มีถุงด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาที่รับปริญญาเนี่ยบัณฑิตก็จะได้ของเยอะแยะ
ค่ะ
ได้ของเยอะมาก
มากมายเพราะฉะนั้นนะคะเราก็มีถุงไปให้และในถุงเนี่ยก็จะมีของเก๋
ใช่ นี่ค่ะมันมีคูปองค่ะที่เราสามารถไปแลกของพรีเมียมมูลค่า300
ครับ
บาทได้ฟรีๆดังนั้นแผ่นพับนี้ที่เห็นเปิดดู
มีค่านะคะ
มีค่านะคะเป็นคูปองที่มีมูลค่า
ครับ
ใช่
300 บาทเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ครับผมหลังจากที่ไปร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตกันไปแล้วนะครับถ่ายรูปมาโชว์พวกเราหน่อยละกันนะครับถ่ายรูปกับบัณฑิตที่เฮฮาที่สุดนะครับโพสต์มาแชร์กันได้ที่
ค่ะ
facebook.com/iteenclub นะครับแล้วมาลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะได้รับของรางวัลสุดเก๋นะครับเป็นนาฬิกาจาก B-Train ไปครอบครองครับร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 9 สิงหาคมนี้ครับขอบคุณของที่นำอัปเดตจาก B-Train ตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยอีกแล้วละครับไปค้นหาคนที่มากความสามารถและก็หน้าตาดีกับช่วงนี้ครับ So Cool School Now
So Cool School ในวันนี้เรามาเยี่ยมถิ่นโรงเรียนชายล้วนอีกโรงเรียนหนึ่งในเครือจตุรมิตรนั่นก็คือโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ วันนี้เรามาตามหาหนุ่มชื่อข้าวตัง ซึ่งแหล่งข่าวบอกเรามาว่า เด็กหนุ่มคนนี้มีลีลาในการเล่นฟุตบอลที่ไม่ธรรมดา ซึ่งวันนี้ข้าวตังจะพาเพื่อนๆไปดูการแข่งขันฟุตบอลชงโคลีกของชาวม่วงทอง จะสนุกมันขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมข้าวตังภูดิตจิตรุ่งสาคร เป็นนักฟุตบอลโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับ วันนี้ที่โรงเรียนมีการแข่งขันฟุตบอล BCC ครับ ซึ่งเป็นลีกของโรงเรียนที่มีการแข่งขันมายาวนานกว่า 30 ปีแล้วครับ ส่วนจะมันขนาดไหนตามผมมาเลยครับ
หนุ่มหล่อนักกีฬามากความสามารถแถมยังเป็นพิธีกรภาคสนามเก่งขนาดนี้ก็ต้องยกตำแหน่ง So Cool School ให้ไปเลยครับ
ช่วงหน้า iSearch มีเรื่องอะไรเก๋ๆบ้างครับพี่บีพี่อุ้ม
ของบีมนะคะเป็นเรื่องราวการตลาดอันน่ารักดีกว่า
ครับ
คือ
ของราเมงหมี่น้อยที่จะเอารายได้ไปช่วยน้องหมี่ที่สวนสัตว์ค่ะ
ว้าว
แค่ชื่อก็น่ารักแล้วอะ
ส่วนของอุ้มนะคะเป็นการช่วยเหลือเช่นเดียวกันค่ะเป็นป้ายโฆษณาที่สามารถผลิตน้ำเพื่อช่วยเหลือการขาดแคลนน้ำของคนเปรูได้
ครับ
โอ้
ป้ายโฆษณาจะผลิตน้ำได้ยังไงติดตามชมได้ iSearch ช่วงหน้าค่ะ